ตอนแรกอ่ะก็บอกว่าลดวันเล่นเวทใช่ป่ะเหลือสี่วัน แล้วก็ cardio ห้าวันคือจริงๆอ่ะผมเล่นครบแล้วแหละแต่ว่ามันว่างไงทีนี้มันว่างวันพักมันไม่อยากอยู่เฉยๆ <laughs> วันนี้เลยขอแบบมาเล่นแขน ยกนิดๆหน่อยๆมาเก็บพวกแบบกล้ามเนื้อที่แบบว่าส่วนเล็กๆอ่ะแขนหน้าท้องอะไรเงี้ยมันเล่นแยกได้ เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งครับ <laughs> ของคนที่แบบติดการออกกำลังกายมันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เว้ย กลัวไม่กลัวไม่คุ้มค่า กลัวไม่คุ้มค่ายิม ไหนๆสมัครกันละมาเล่นให้คุ้มหน่อย ช่วงนี้จะเห็นผมมาเล่นที่ The Fitness เกษตรนวมินทร์บ่อยหน่อยนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเครื่องดีแล้วก็ สาวก็งานดีด้วยครับ <laughs> วันก่อนเว้ยที่ผมเล่นขาที่เนี่ยใช่ป่ะผมเล่นเครื่อง leg press อะผมเจอเพื่อนใหม่คนนึง หน้าตาเขาเหมือนในนี่เลยเว้ยเหมือน fitness model ต่างประเทศที่ดังๆอ่ะเอ่อชื่ออะไรวะ เดวิดเลดเดวิดเลดหน้าแบบนั้นเลยคือถ้ามีกล้ามแม่งใช่เลยหน้าแบบเบ้าหน้าหล่อฟ้าประทานมาเลยคือถ้ามีกล้ามนี่คือแบบโหแม่ง สุดอืม <laughs> ก็คุยกันด้วยแบบว่าเออเพิ่งเพิ่งรู้จักกันนะบอกว่าเออมาเล่นที่นี่นานแล้วยังอะไรเงี้ยเออแล้วผมก็บอกเขาบอกว่าเฮ้ยที่เนี่ยดีนะเว้ยแบบสาวนี่อย่างนี้เลย สักพักเขาบอก เฮ้ยพี่ ที่เนี่ย เวลาประมาณเนี้ย สี่ห้าโมงเย็นเนี่ยกำลังดีเลยเอออีกช่วงหนึ่งคือสิบถึงสิบเอ็ดโมงบอกโอ้โหไอ้นี่แม่งไม่ธรรมดา <laughs> รู้รู้เวลาด้วย <laughs> แม่ผู้ชายอย่างเราอะนะ มาฟิตเนสมันก็จะมาดูผู้ชายอยู่มันก็ใช่กันไรใช่ไหม มันต้องมีแบบมันต้องมีบรรยากาศที่มีแบบสาวๆบ้างจริง สมัยเด็กๆอะมาเล่นฟิตเนสเราก็ได้แบบโอ้โหเห็นคนนู้นกล้ามสวยคนนี้แบบหุ่นโคตรเท่เลยว่ะ แต่โตมานะ <laughs> ขอดูผู้หญิงก่อน <laughs> โอ้คนนี้แบบโอ้โหหุ่นดีมาก แต่เราก็แบบว่าไม่ได้มองเขาแบบว่าแบบเป็นพวกโรคจิตนะเว้ยเราก็แบบดูเขาแบบพอเป็นพิธีเออว่าคนนั้นคนนี้เดินผ่านไปไม่ใช่แบบโหแม่งมองแบบมองจ้องจนเขาไม่กล้ามาเล่นอย่างเงี้ยไอ้นี่มันก็เสียมารยาทไป สมัยผมเข้ายิมแรกๆเมื่อก่อนนะมันจะมีแต่แบบคนที่แบบเล่นกล้ามจริงจังอะไรเงี้ยเออเป็นแนวเพาะกายเป็นแนวแบบฟิตเนสเลยเมื่อก่อนยิมยิมเมื่อก่อนมันก็จะเป็นแนวแบบว่า บ้านๆหน่อยอ่าเหล็กๆสนิมสนิมเออเปิดเพลงเมทัลเปิดเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ย target มันก็จะมีแต่แบบผู้ชายที่เล่นกล้ามมันไม่ค่อยมีแบบเดี๋ยวไม่ค่อยมีแบบเหมือนเดี๋ยวนี้ที่แบบอ่าเป็นผู้หญิงหรือว่ามีมีคลาส ฟิตเนสเออเฮ้ยเท่าที่ผมเห็นแต่ละที่นะ ที่แบบว่า ลูกค้าเยอะๆจริงๆนะ ส่วนใหญ่จะมีคลาสพวกคลาสเต้นคลาสโยคะเต้นซุมบ้า body combat อ่าคลาสออกกำลังกายอะไรเงี้ยหรือว่าพวกสอนต่อยมวยพิลาทิสอะไรพวกเนี้ยมันทำให้คนทั่วไปอ่ะเข้าถึงการออกกำลังกายได้ได้ได้มากขึ้นเว้ยเพราะว่า มันจะมีคนแบบจำนวนมากเลยเว้ยที่แบบว่าอยากมาออกกำลังกายแต่แบบไม่ไม่ได้อยากมามายก weight ยกเหล็กจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ากลัวกลัวกลัวภาพลักษณ์ที่มันเหมือนกับว่าคนออกกำลังกายมันแบบกล้ามใหญ่ใช่ปะดุดันอะไรแบบเนี้ย ผมมองว่าเดี๋ยวนี้ฟิตเนสมันมีความเป็น community มากขึ้นเข้าถึงคนทั่วไปง่ายขึ้นนะ บรรยากาศในยิมมันก็หลากหลายมากขึ้นด้วยเออมี มีทั้งเด็กมัธยมทั้งเด็กมหาลัยผู้ใหญ่ วัยทำงานใช่ไหม คนสูงอายุอืม แล้วเดี๋ยวนี้แบบโหแบบสาวๆมายิมเยอะขึ้นด้วย มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมยอมมาเล่นถึงที่นี่แหละ <laughs> แต่จริงๆเลยนะใครที่แบบอยากทำฟิตเนสนะผมแนะนำเลยนะแบบพวกคลาสพวกอะไรพวกเนี้ยมันมันดึงลูกค้าได้ได้เยอะขึ้นจริงๆครับไม่ไม่ได้แบบ มาแต่แบบเล่นกล้ามเล่นอะไรเงี้ยนะคนอยากออกกำลังกายแต่แบบ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องการเน้น weight อะมีเยอะเยอะจริงๆครับคนกลุ่มกลุ่มเป้าหมายพวกเนี้ยเยอะนะผมผมอยากให้ลองลองศึกษาดูนะใครที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย พวกแขนเนี่ยบางคนแบบแขนเด่นอยู่แล้วไม่ต้องเล่นแยกก็ได้นะเล่นแบบเล่นรวมไปวันที่เล่นหลังเล่นหน้าอกอ่ะมันใช้อยู่แล้วครับอย่างหลังเนี่ยเวลาเราเล่นหลังใช่ป่ะเราจะดึงเข้ามาอย่างเงี้ยมันใช้ biceps อยู่แล้วเวลาเวลาเล่นพวกท่า row พวกดึงดึงอย่างเงี้ย ดึงอย่างเงี้ยเออหรือดึงอย่างเงี้ยมันใช้ biceps อยู่แล้ว แต่อย่างที่บอก <laughs> วันนี้มันวันนี้มันวันวันพักไงแบบเฮ้ยขอมายกสักสามสี่ท่านะ เวลาเล่นเวลาเล่น biceps อะ trick นะ พยายามเอาศอกแบบเนี่ยชิดลำตัวไว้ แล้วก็โน้มโน้มไปข้างหน้านิดนึงอย่างนี้นะ มันจะโดนมันจะ feel มันจะ feel ตรงเนี้ยเยอะเออมันจะไม่ค่อยลงตรงเนี้ย เล่นทีละข้างมันมันมัน control แบบดีนะพูดถึงอะใช้เวลาหน่อยแต่ว่ามัน มันควบคุมง่ายกว่าเล่นสองข้างพร้อมกัน นี่เบ่งโชว์เลย <laughs> กำลังฟูเลยกำลังฟูเลยเอ้ มาดูมุมปั๊มปั๊มกันมั่ง เฮ้ย ไง เส้นเลือดมาว่ะ <laughs> โหดโหดมุมนี้โหด ถกถกแขนนี่มันดูแขนใหญ่เลย เข้าใจยังว่าทำไมคนเข้ายิมถึงชอบใส่เสื้อแขนกุดกัน มันทำให้ดูแขนใหญ่เว้ย ดูดิ เนี่ย นะแขนแขนเสื้อปกติกับแขนเสื้อแบบแขนกุดอะเห็นนะ มันดูแบบมันดูแขนใหญ่มันดูแบบปั๊มดิ แล้วเวลาเล่นนะมันยิ่งฟูๆอย่างเงี้ย ดูดิ เห็นนะ แขนมันดูใหญ่กว่าเยอะเลย <laughs> สูตรสูตรมันเป็นสูตรผมไม่ค่อยได้แบบฝึกไอ้หลังแขนเยอะนะหลังแขนผมมันมันโตง่ายเออพอเวลาเล่นพวกแบบ เล่นอกเงี้ยหรือวิดพื้นอ่ะมัน มันโดนหลังแขนเออมันโดนหลังแขนอยู่แล้วก็เลยแบบวันเล่นแขนส่วนใหญ่ผมจะเล่นแค่ biceps แล้วก็ forearm ก็เดี๋ยวเล่น forearm อีกสักท่าหนึ่งแล้วพอละ อันนี้จับแบบคว่ำมือครับจับแบบคว่ำมือมันจะโดน forearm เยอะกว่า ฮึบ มีโยกนิดนึงเวลาหมดแรง ถามว่าประโยชน์กล้ามเนื้อตรงนี้ เอาไว้ทำอะไรครับเท่ไม่ได้เอาไว้งัดข้อหรืออะไรนะหลักๆคือเท่ครับแล้วก็ <laughs> แล้วก็มันช่วยเวลาเวลาเราเล่นพวกท่าเล่นหลังอะท่าพวกโรพวกเนี้ย forearm มันแข็งแรงมันจะดึงง่ายครับอย่างคนที่ดึงข้ออย่างเงี้ย ฝึกดึงข้อแล้วไม่ค่อยมีแรง ฝึกพวก forearm ตรงนี้ไว้เนี่ย พวกท่าที่เป็นอย่างเงี้ยหรือเล่นเหมือนที่ผมเล่นเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าตัวตัวบีบอะ ที่บีบมือเคยเห็นไหมตัว grip strength อะตัวนั้นช่วยเยอะมาก ช่วงหนึ่งที่ผมเดินลู่อะผมบีบไอ้ตัวเนี้ยรู้สึกเลยอะว่าแบบตรงเนี้ยมันแน่นขึ้น เนี่ยพอเกร็งแล้วแบบเออเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีไว้เดี๋ยวนี้มันแบบเออมันเริ่มแน่นขึ้น ก็เล่นถ้าใครแบบเล่น grip strength นะตัวบีบอะอาจจะเล่นสักอาทิตย์หนึ่ง สองสาม ครั้งอืมก็วันละร้อยเออแบ่งไปเซตละยี่สิบครั้งห้าเซตอะไรแบบเนี้ยให้มันครบทั้งวันอะเฉลี่ยกันไปไม่ต้องเล่นทีเดียวก็ได้ครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะเล่นวันละร้อยให้ตรงเนี้ยมันแข็งแรงขึ้นเราจะได้เล่นพวกแบบท่าดึงข้อเล่นหลังอะไรพวกเนี้ย มันจะได้มีแรง มาเซตสุดท้าย ชุบ เนี่ยช้างกูอยู่ไหน <laughs> เริ่มเห็นเส้นเลือดแล้วครับ มา เล่นท้องสักสี่เซตก่อนกลับบ้าน ท่าเนี้ยให้ฟีลแบบ เหมือนลูกกลิ้งเลยแต่ผมว่าโดนกว่า คือมันไม่ต้องออกแรงแบบเอาแขนอะไถลูกกลิ้งเลยเนี่ยมันเอาข้อศอกกดใช่ป่ะแล้วเอาตัวบีบมือแตะหูก็ได้เนี่ย ถามว่ามันแตกต่างยังไงกับเวลาพวกเล่นท่าครันช์ท่าซิทอัพอย่างเงี้ย มันต่างกันครับเพราะว่าเล่นเครื่องอย่างเงี้ยมันมีตัวน้ำหนัก ถ่วงอ่ะมีมีแรงต้านจากพวกแผ่นเหล็กพวกนี้ที่เราเล่นใช่ป่ะกล้ามเนื้อท้องมันเหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่นนะครับมันก็ต้องใช้น้ำหนักเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันแข็งแรงขึ้นเราอยากจะให้มันมีมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้นใหญ่ขึ้น ก็ต้องใช้น้ำหนักถ่วงเหมือนกันครับหรือเล่นแบบเคลื่อนไหวให้มันช้าลงให้มันทำงานให้มันหนักขึ้น นะครับใครใครที่ เล่นพวกแบบเล่นกีฬาหรือว่า เวลาเล่นพวกท่า weight อ่ะบางคนนะเวลา squat อ่ะ เล่นบาร์ใช่ป่ะแล้วแบบดันบาร์ขึ้นเงี้ยตัวมันจะเอี้ยวเอี้ยวเอียงเอียงเงี้ยไปเล่นท้องเพิ่มได้คือถ้าเกิดหน้าท้องเราแข็งแรงนะมันลดอาการบาดเจ็บได้ได้หลายจุดเลยครับ พวกแบบอาการปวดหลังหรือคนที่แบบเป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ย เล่นพวกแกนกลางลำตัวพวกหน้าท้องช่วยได้ช่วยได้เยอะครับพวกเนี้ยที่มีน้ำหนักถ่วงเนี่ย เล่นอาจจะอยู่ที่ประมาณแบบสิบถึงสิบห้าครั้งแล้วหมดแรงเออไม่ไม่ต้องเล่นแบบว่าจำนวนครั้งเยอะๆแบบซิทอัพเป็นร้อยอะไรอย่างงี้นะมาเล่นเครื่องอย่างเงี้ยโคตรดี นะให้ดูสภาพหุ่นตอนนี้ครับ เห็นท้องนิดๆแต่ยังยังไม่ลีนนะ คิดว่าไขมันน่าจะอยู่แถวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับ นะดูด้านข้าง ก็ยังมียังมีอยู่เห็นนะยังมีห่วงยางอยู่ เนี่ย อ่ะกลับถึงบ้านแล้วกินข้าวดีกว่า รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ดีขึ้นเยอะครับลดเวลา cardio ลงเออมีมีเวลามากขึ้นแต่ว่ายังยังหนักอยู่ครับเพราะว่า cardio ผมเปลี่ยนมาแบบอ่ะเป็นเดินบันไดใช่ป่ะแล้วก็มีวิ่งด้วยแล้วก็วันก่อนเล่นขายังปวดขาอยู่เลยเนี่ยสามวันยังไม่หายครับนี่ให้ดูวันนี้ครับวันนี้โอ้โหอาหารอร่อยครับข้าวหน้าปลาส้มนี่ ก็ไม่ได้ clean นะครับมื้อนี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นมื้อ cheat meal ก็แล้วกันอ่าเป็นมื้อ cheat meal นะครับอาทิตย์นี้ไม่มีหลุดเลย อันนี้เป็นไก่ทอดครับไก่ทอดมะแขวนแม่ทอดไก่ไว้ให้แล้วก็ผมลอกหนังออกนะครับอันนี้ก็เป็นสะโพกไก่สะโพกไก่กระเทียมพริกไทยใส่หม้อทอดอ่าสะโพกเนี่ยผมบอกเลยกินได้ยาวๆเนื้อมันโคตรอร่อย นั่งกินข้าวมุมนี้ถ่ายทีไรนี่หัวมันแวบเลย <laughs> นี่ผมกลับบ้านมาน้ำเนื้อยังไม่ได้อาบนะครับกินข้าวก่อนไม่ไหวแล้วหิว <laughs> แต่ว่าอันนี้มื้ออาหารที่เตรียมไว้ก็เนี่ยครับ สะโพก ไก่กระเทียมนะหม้อทอดลมร้อนเหมือนเดิมผมว่าจะกินอย่างเงี้ยไปยาวๆเลยครับ เฮ้ยแต่ว่ามันดีนะเริ่มเริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วอาทิตย์นี้ <laughs> หลังจากที่แบบเออนอนน้อยแล้วก็มีมีหลุดด้วยอาทิตย์ก่อนอ่ะเออก็เลยแบบน้ำหนักยังยังอยู่เท่าเท่าเดิมครับแต่ว่าเนี่ยนะเริ่ม เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เดี๋ยวสักพักเส้นเลือดน่าจะกลับมาครับ <laughs> ตอนแรกอ่ะแขนตรงนี้นะแบบโอ้โหเส้นเลือดขึ้นแล้ว <laughs> กินไม่ดีแป๊บเดียวเส้นเลือดหายเลย <laughs> พวกซิกแพคพวกแบบเส้นเลือดนะ แม่งมายากหายไว <laughs> ยิ่งไอ้พวกท้องล่างนะผมบอกเลยกล้ามเนื้อท้องล่างนี่แบบ ไม่ใช่ดิไขมันท้องล่างอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ลดช้าที่สุดแล้วก็มาไวที่สุด ใครที่อยากลดท้องล่างนะ body fat แม่งต้องแบบต้องน้อยอ่ะคือ กล้ามเนื้อส่วนอื่นๆคุณจะลีนไปหมดเลยเว้ยพวกแขนพวกแขนพวกหน้าอกอะไรเงี้ยจะลีนก่อนท้องนี่ที่สุดท้ายเลยถ้าเป็นผู้ชายนะไขมันต้องแบบว่าอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไขมันหน้าท้องด้านล่างถึงจะหายนะถึงจะแบบว่าท้องแบนเห็นเส้นเลือดขึ้นท้องอะไรเงี้ยหรือถ้าแบบว่าบางคนอาจจะอาจจะต้องต่ำกว่านั้นอีกนะถ้าแบบว่ากล้ามท้องน้อยอ่ะแบบผมอย่างเงี้ยผมต้องแบบ body fat สัก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถึงจะแบบ เห็นกล้ามท้องด้านล่างอืม อ่าวาซาบิขึ้นจมูก แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะผู้หญิงอยากจะให้แบบพุงด้านล่าง หายไปหมดเนี่ย body fat น่าจะอยู่สักประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ค่อนข้างลีนแล้วบางคน บางคนเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเริ่มเห็นร่องท้องแล้ว มีคนถามผมเยอะมากเลยเกี่ยวกับแบบลดหน้าท้องด้านล่างหน้าท้องด้านล่างมันมีปัจจัยหลายอย่างครับที่ที่เป็นตัวแปรนะทั้งเรื่องของ การคุมอาหาร cardio อ่าใช่ไหมความเครียดร่างกายก็มีส่วนประเภทอาหารอย่างเงี้ยบวมน้ำบวมโซเดียมอาหารแปรรูปอะไรเงี้ยมันทำให้เรามีมีไขมันหน้าท้องด้านล่างได้ง่าย แต่เอาให้ชัวร์ที่สุดคือโอ้แสบจมูก แต่ที่ชัวร์ๆเลยนะถ้าอยากเห็นหน้าท้องด้านล่างเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยครับคือต้องคุมอาหารแล้วก็ลดไขมันในร่างกายทั้งหมดเลยครับมันไม่ได้ลดแต่หน้าท้องนะ คือถ้าเกิดคุณลดทั้งหมดอ่ะมันจะลีนทั้งตัวเลยครับเห็นเส้นเลือดที่แขนเห็นร่องท้องกล้ามเกิ้มทั้งตัวมันจะชัดไปหมดเลยครับแล้วก็ไขมันหน้าท้องเนี่ยมันจะเป็นที่สุดท้ายที่มันลดลง ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ อืม เดี๋ยวให้ดูมื้อเย็น นี่ ซื้อมาจากโลตัส แล้วก็เดี๋ยวกินกับสะโพกไก่เหมือนเดิมวันนี้ครับ จบสวยๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตหุ่นให้ดูว่า เป็นยังไงบ้างจบอาทิตย์นี้เรียบร้อยแล้วครับก็เรียกว่าสภาพร่างกายกลับมาแล้วร่องทงร่องท้องนะเส้นเลือดเริ่มกลับมา เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น เมษาทันไหมวะต้องทันดินะไป เจอกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะบ๊ายบาย